รีเบคก้ากับคุณเคียวใครคือลูกรักรีเบคก้าดิครับ
ไหนอะ ready up อะนะ ready up เหรอ
ฮิมเบอรี่เคียวยะผมไม่ค่อยชอบละ
รู้กู ready up ละ ready up ละ
มีแรงศูนย์ไหมไม่มี การหงิดจุกจานเจไหวไหม ก็น่าจะพอจุกได้นะถ้าได้ฝึกสักหน่อย
บอกนะ jump scare กูกดออกเกมเลย
ด่านนี้โอ้โห เฮ้ยเอาว่ะ
พิงเฮด
มึงจำนะเกม
เจอน้องพินเฮดด้วย
ที่กูกลัวไอ้เหี้ยหมีเหลืออะไรอะ
สเต็ปยืนในนี่วะเนี่ยยืนบังรูบิกวะเนี่ย
แล้วมันวิ่งมาแถวรูบิกเลยว่ะ
มันรู้
ไอ้นี่สายอ่านเกมเหรอ
อ่านเกม
เด้ ไอ้เข้าช้าเอ้ย
เฮ้ยเชี่ยมันรู้ว่าผมอยู่นี้ด้วยว่ะ ที่ของตกไม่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 ตก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเกมเลยมึงก็ 98% แล้วเหรอค่าสมองมึงอะ
98% แล้วล่ะแล้วกูโดนมาละไอ killer ตัวนี้
ไหวปะเนี่ย
สบายสบาย
โอ้โห
แล้วมันวิ่งมาแถวรูบิกเลยว่ะ ไอ้นี่สายอ่านเกมเหรอ
มันรู้อ่านเกม
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยมันรู้ว่าผมอยู่นี้ด้วยว่ะ
เข้าช้าเอ้ย
ที่ของตกไม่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 ตก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเกมเลยมึงก็ 98% แล้วเหรอค่าสมอง
98% แล้วล่ะแล้วกูโดนมาละไอ killer ตัวนี้
ไหวปะเนี่ย
สบายสบายโอ้
โอ้โห
เฮ้ยไม้มันล้มไม่ลงว่ะ
จาน
ทำไมไม้มันล้มไม่ลงวะพี่เอก
โอ้
ผมจริงแล้วผมจริงแล้วผมไม่ทำเล่นละ
ลมแล้วเหรอ จาน
เฮ้ยไม้มันล้มไม่ลง ทำไมไม้มันล้มไม่ลงวะพี่เอก
โอ้
ผมจริงแล้วผมจริงแล้วผมไม่ทำเล่นละ
ลมแล้วเหรอ
ไม้มันล้มไม่ลง
เอาสวิตช์ไอชิบหายเพื่อนปล่อย
อะไรวะน่ะ
เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์
หิวข้าว ขอบคุณมาร์ตี้เอ็กด้วยนะครับสำหรับ20
ไอ้นี่แม่ง
บาท ผมเอาจริงแล้วนะ ผมไม่ทำเล่นละ เข้าโซนละเข้าโซนละ
เอาจริงเอาจังสักทีเอาจริงเอาจังสักที
เข้าโซนเข้าโซนเลยเข้าโซนเลยเข้าโซนเลย ฮิวเลยฮิวเลยน้องคอเด็ด เพื่อนคนจีนด้วยวะ
The box.
The Box
You opened it.
You open it I came
I came.
อยู่กับผม The Box
สวัสดีครับน้องตินแล้วพี่เสียเชิงอะไรพี่ไม่ได้เสียเชิงเขาเรียกว่าอ่อนให้ก่อน
กดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่นแบบว่าเอาจริงเหมือนรัสเซลเวสต์บรูกแล้วนะที่เจอกับ KD เอาจริงละ
The Box The Box The Box
เฮ้ยกูกลัวไหมล่ะ
หายไปหลายวันไปอยู่กับแฟนคนอื่นโอ้โหอยู่กับแฟนตัวเองสิครับไปอยู่กับแฟนคนอื่นได้ยังไง
เฮ้ยกลับบ้านกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้าน
ทำแบบ
The
เลย
นั้นก็จะผิดศีลธรรมจรรยาหรือเปล่า
Box The Box เดี๋ยวผมเอาให้จานที่จานล้มไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมแก้ตัวให้
ผม เอาโอเคจัดไป คือที่ผมล้มไวเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมอยากให้พี่เอกได้โชว์ฟอร์มไว้น้อง
เอ้ยเปิดไอ้นี่ยังไงอะเปิดกล้องถ่ายรูปยังไงอะ
ให้ผมได้โชว์ฟอร์มเหรอ
ๆถ้าเกิดผมแบบจุกยาวๆคือพี่เอกก็นั่งซึมปั่นไฟอ่ะ
นั่งซึม
นั่งซึม
ฝั่งไม่
ผมไม่เคยซึม ผมเอาจริงตลอด
สวัสดีครับคุณ แด็กซัส
ป่าไม่ไอ้เหี้ยไม่ถึงเหี้ยเลย
The Box
จานบอกฝันดีอีฟลอยไหมก็ต้องบอก
เอาได้แล้วได้แล้ว เอาแหลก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 เอาแหลกเอาแหลก
อยู่แล้ว จานจะแจก100,000 เหรียญให้คนที่ sub คนที่4 ล้านใช่ไหมครับ
ไม่นะ
ใช่เหรอ น้องจะแจกพี่เหรอ
เข้าแล้วถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปกดอะไร
จัดมา
ถ่ายรูปกดไลค์ถ่ายรูปกดไลค์
แล้วไม้ไปไหนหมด The Box ขอร้อง
ถ่ายรูปกดไลค์
ยังไม่ได้ใช้สักแผ่นอันนี้สาบานจากใจจริง
สาบานจากใจจริง สาบานจากใจจริงย่อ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 
ใจจริงใจจริงโอ้โหย่อใส่ผีด้วย
ผมย่อยับผมอยู่บ้านสีฟ้าฟ้าแค่นั้น
ใช่ครับให้ลูกศิษย์ได้โชว์บ้างครับผมโชว์มาเยอะละทุกวันน่ะ
แล้วผมกวักมือกวักมือ
ไอ้เนี่ย นี่อยู่ตรงหน้ามึงอะกู
แล้วผมแก้รูบิกชิวๆ
กวักมือกวักมือผมมาของจริง
หน้ามึง
ผมแก้รูบิกชิวๆตามภาษา
แค่ชิวชิ
กูก็เหมือนกันแหละ
คนมี
วชิวชิว
โง่
อยู่กับผมบ้านฟ้า
พี่เริ่มมาเล่นไม่อ่านเกมเลยเหรอพี่
ไอ้น้องบรรยากาศวังเวงไอ้เหี้ย
อ่านเกมอ่านเกมแต่ไล่ผมอยู่โมโหว่าผมกวักมือไง
อ่านไลฟ์แล้ว
อยู่กับผมอยู่กับผม
ตัวอ้วกแรงอะไรตัวอ้วกแรงเอสครับผม
ไฟฉายมันมีไฟฉายเอา
แรงเอสแรงเอส สวัสดีคุณเอ็กคลาสครับ ทันไลฟ์แล้วนี่เพิ่งเล่นเกมที่4นะเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มนะสวัสดีทุกคนเลยครับ
ปัง อยู่กับผมนะไม้บ้านฟ้าไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เพราะผมวนจนตะไคร่ขึ้นผมโหด
ถ่ายยังไงถ่ายยังไงอ๋อนี่ไงถ่ายแล้วถ่ายแล้วมึงจะมาถามฟัง
สวัสดีครับอาจารย์เจเปไม้สวัสดีครับผม
ไอ้ มีแต่แขนไอ้เหี้ยกล้องเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ฮึ
ถ่ายเลย
พี่ก๊อฟบอกว่าอาจารย์หนีเที่ยวกับสาว
เอาว่า
ผมเอาจัด
ฟิลิปปินส์
ผมเอาจัดแค่นั้นผมเอาจัด
สาวฟิลิปปินส์ อย่าไปเชื่อไอ้ก๊อฟมากครับ
ผมเอา
ว่า
ผมไม่ได้หนีเที่ยวกับสาว
จัด
ตรงนี้แหละ
ฟิลิปปินส์นะ
ว่าตรงเนี้ย
ฮึฮึฮึ
ผม
เฮ้ย
หนีเที่ยวกับสาวไทยนะ
ฮึฮึฮึ
ผมไปไหนอะไอ้คนมีไฟฉาย
แล้วผมเอาจัดจานผมเอาจัด
มา เอาหน่อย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 อย่าให้ผมได้โชว์ขอร้อง
ผมเอาจัดผมเอาจัดผมเอาจัด
ถ้าผมโชว์เดี๋ยววงการมันจะสั่นสะเทือน
ตะเทือนตะเทือน
แล้วเปิดไฟฉายยังไง
ตะเทือนตะเทือนยัดไม้ไม้ยัดไม้ไม้ยัดไม้ไม้เอาจัดเอาจัดฮึ
กูจะเปิดน้ำหาป้ามึงอ่ะ
เอาจ้าเอา
ถ่ายรูปอะไร
เอาไปก่อนหนึ่งที
จ้า
ถ่ายรูป
เอาจ้าเอาพูด
เอาจัดเอาทิ้งเลยทิ้งเลย
ถ่ายยากนะคะไม่มี
ว่าไปหาน้องคอเดชซะแล้ว
ทิ้งเลย
ขอบคุณ 20 บาทนะครับ
โอ้โห ต้องให้ถึงมือผมตายยากแค่นั้น
เดี๋ยวนะ โดนล่าใช่ไหม
อันนี้คือไอคอเดชเป็นคนจู5เครื่องนะพี่เอกไม่ได้จู5เครื่อง
โอ้โห เนี่ยถ้าผมไม่มาเล่นอาจารย์เจน
เนี่ย
ออกไป
เรียบร้อยตาย
ปล่อยกูออกเดี๋ยวนี้ไปแล้วกูกลับ
ขาแมงมุมไอคอเดชมันกระดิกอยู่อ่ะพี่เอกเห็นป่ะ
โอ้โห
บ้าน กลับบ้านเลย
ไอคอเดชเป็นคนจูกนะครับ สอนเจ้าชู้หน่อย
เฮ้ย กลับบ้าน
เจแจ็ค
ทำยังไงอ่ะผมทำไม่เป็นนะดิเจ้าชู้อ่ะ
กลับบ้าน กลับบ้าน
แล้วไฟฉายผมไม่วางไว้ไหนวะเนี่ย
เห็นเอมิฟุคดะมาไทยอย่างหนีเที่ยวคนนั้นเลย คนนั้นเขาก็น่ารักสุดๆสวัสดีคุณยานีแหยงครับผมขอบคุณสำหรับ
สวัสดีครับ
member เอ้ยขอบคุณสำหรับ donate นะครับ Super Chat 35 บาท
ผมโหดไหม
ขอบคุณมากครับผม
ผมโหดไหมจุ๊บแบกอาจารย์น่ะ
โหดมากโหดมาก ขอบคุณแอนฟิลนะครับ17 27 บาท คนที่เล่นเมกโทมัส ผมว่าเข้มนะผมว่าเข้มนะคนที่เล่นเมกโทมัสแต่ว่า
คนหนึ่ง5เครื่องอีก
รีเบคก้า
ไม่สนใจ
คนก็5เครื่องเมื่อกี้อีกคนหนึ่งล้ม5เครื่องแต่ผมจู้5เครื่องเป็น
ไม่สนใจ
ไม้มันก็เหมือนกันก็5เครื่องเหมือน
ไง
ใครสนน่ะใครสน
กัน ก็5เครื่องเหมือนกัน
บางงูใครสน
ดูเอาครับทุกคน
แต่ว่า
ไอ้
รีเบคก้าจะเข้มกว่า
รีเบคก้าเข้ม
นะครับ
เนี่ยเฮ้ยอย่าง
กว่า
ใช่ครับ
นั้นก็ได้ 5 บาทเองเนาะ
ประตูเปิดแล้วนะออกได้
แล้วไฟฉายกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
อย่างนั้นก็ได้ 5 บาทเลยนะเว้ย
ผมจะออกหลุม
โอ้ แม่งไปเลยเอ้าแล้วเพื่อนโดนดึง
สอนสับรางหน่อย
โอ้โห
สับรางทำยังไงผมทำไม่เป็น
เออ
ผมแก้ธรรมนัตชิวๆ
นี่ไงเดี๋ยวแล้ว
จานครับเสียงใครพูดอยู่ เสียงพี่เอกครับ
อาจารย์ต้องช่วยเพื่อนแล้วนะ
ส่วนอะไรนะรีเวน
What the fuck?
อ๋อเสียงลูกพี่เอกครับเสียงลูกพี่เอก
เจอร์
มันกระดึกมือรอเราแล้วเพื่อนอาจารย์
นี่ไงผมมาแล้วนี่ไงผมมาแล้วนี่ไง
ผมมีไฟฉายอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เทรดได้เลยเทรดได้เลย
เฮ้ยมันยิงโซ่นะมันยิงโซ่นะ
มันยิงโซ่มันยิงโซ่
เอ้ยมาเข้าชิดเลยเข้าชิดเลยทุกคนเข้า
เออ
เข้าชิดเข้าชิดเข้าชิดติดยกเข้าชิดติดยก
ชิดเลยทุกคนเข้าชิดเลย มาเข้าชิดเข้าชิดเข้า
แม่งกลับบ้านเลย
เอาเลยเอาเลย
ชิดเข้าชิด
เหี้ย
ผมมีไฟฉายไม่ต้องห่วงเอามันตีแล้วตีพลาดแล้วตีพลาดตีพลาด
นั่น สวยสวยสวยเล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 ย
ไปเลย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 
ไปเลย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 สวยเลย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 
อาจารย์มาไล่เพื่อน
เฮ้ย ไม่สนใจ
พี่เอก SoHo ชอบมาเล่นน้ำกับสาวที่บางกรวยใช่ครับลุงต้อง
ไม่สนใจปีไอ้ ไอ้ปี
ผมจะฮิวว่า พี่เอกเขาก็มีกิ๊กที่บางกรวยไงพี่เอกอ่ะ
ไม่มี
มันอยู่หลังช่างช่วยอ่ะ
ผมมีที่บางประกอบ
บางประกอบด้วยบางประกงหรือเปล่า
มันเป็นไอ้ผู้มีตังค์นะ
ไปออกดิผมจะออกหลุมตามที่
เนี่ยผมมาออกแล้วผมมาออกแล้ว
ไปออกไปออกไปออกอย่าไปย่อๆใส่มัน
ออกแล้วผมนิสัยดีครับผมไม่เคยมาย่อท้ายเกมครับ
น้องๆเคยเห็นเทพเจ้าแห่งหลุมไหม ไม่มีใครเขาย่อกัน
ผมย่อแต่ในเกมครับ
ให้เปิร์กมองหลุมไม่ทำงาน
ทำสิเราต้องหา
พี่เอก หลุมอยู่ไหนวะ เปิร์กมันไก่ปะเปิร์กเนี่ย
32 เมตร
เฮ้ยไกลเอาเรื่องนะเกือบครึ่งแม็กแล้วน่ะ
ไกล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 
เฮ้ยมึงซื้อของ
มันทื่อไปแล้วหลุมอ่ะ อาจารย์
มัน
เฮ้ย
ต้องหา
ทืบแล้วมันก็เห็นนี่
มึงซื้อจริงไหมเนี่ยมึงซื้อจริงหรือมึงขี้โม้วะ
ใช่เห็นอยู่อาจารย์ต้องวิ่งหา
เฮ้ยน้องๆหลุมหาย
วิ่งเข้าบ้านใหญ่อ่ะเดี๋ยวก็เห็น
50 บาทเลยเออ
วิ่งเข้าบ้านใหญ่เลย
ไอ้เหี้ยเนี่ย50 บาทเลยควาย
หลุมอยู่ไหนวะพี่
อยู่ข้างหน้าอาจารย์แหละ
ตังมึงพอหรือเปล่าไอ้
นู่นไง แล้วอาจารย์มาเจอมัน
จะมา
<laughs> นี่ไง
แล้วคุณล็อกหลบแล้วคุณล็อกหลบ
บอกเลยนะใครตายหนึ่ง
แล้วอาจารย์ต้องไข
ไงแล้วคุณล็อกหลบ
ติดรถกลับบ้านไอ้เหี้ยไม่สนใจ
แล้วอาจารย์ต้องไขไง ไขทันแล้วเปล่าแค่นั้น
ไขไงผมขายไงแล้วผมขายไงแค่นั้นแหละ
<laughs> ไข
ใครสนน่ะ
ขายต่อหน้าแม่งเลย
เขาจะด่าเราไหมแค่นั้น
สวัสดีครับสตรีมเมอร์น้ำดี แน่นอนผมสตรีมเมอร์น้ำดีถามว่าใครเป็นคนจุกใครเป็นคนตึงสุดก็ดูแต้มนะครับน้องๆ
ไปปรับเสียงยังไงปรับเสียงยังไงบอกกูที
โอ้โห เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ลง YouTube หน่อยแล้วไอ้5เครื่องกับ2 คนมันไม่เหมือนกันนะความหมายอ่ะคน
ไม่ เกมเลย
ไม้เขาดูที่แต้ม
จุก5 เครื่องกับคนล้ม 5เครื่องอ่ะ
เอาถ้าเป็นแข่งนี่แต้มนี่คือแบกแต้มเลยนะเนี่ยคนเนี้ย
โอ้โห